เอาสวัสดีครับผมหมดเมืองตรังวันนี้เนี่ยอ่าป้าจังสายันเอาสวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อนเร็ว
ฮะ
สวัสดี เอฟ ซี ที่
กันนะ
เอา
วันนี้
เอา ซื้อบิ๊กเอ็มมากันหนึ่งครับเนี่ยมาเปลี่ยนประตู บิ๊กเอ็มเขานะครับ วันนี้ป้าจังสายัน มาช่วย เปลี่ยนจอมครับ
แกแกแกไว้ทำใจอ่ะ แกไว้ใจ
เอาเจ๊ จังวัวเนี่ยครับ แกมีบัตรบากันจังนี้ <laughs> แกว่า ใกล้เครียดครับใกล้เครียดหลายวันเลยไหมลงคลิป เอา
เด็ดเด็ดมึงเด็ดมึงเลย
หัวแตกไปเลยครับจัง
เด็ดมึงเลย
เอาเปลี่ยนอันก่อนเอาต่อลงเลยไหม
ฮะ โอ้ย
นี่มานี่เอาเอาเอา
เนี่ย
ต่อกล่องนี่เดี๋ยว
ฮะ
ต่อกล่องนี้
นี่
อ่าทับประตูนะครับ ไปเจอประตูของเขามา สามร้อยครับ
โอ้น้อยนะบอกราคาบอกราคา จริง
ปกติเลย
อ่าบอกจริง
จริงใช่ใช่ใช่
ใจถือจริง ใจถือร้อยจริง
เพื่อ เอฟ ซี ตกใจจังไรยันช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาหัวแตกไปเลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้มึงแล้วนี่ ไม่ได้
เอาไอ้ไอ้คือโต๊ะไอ้นี่
ฮะ
เล่มือเปิดก่อนไหมก่อนหรือ
โอ้ย
กำลังวิกล้อนะครับ นี่นะครับสายันนาก้า ทำให้รุ่งเรืองดังรุดๆ แต่เกลืองามเลยจัง กันไม่ได้เดี๋ยวไอ้วัว วัวจะปรุงอะไรวันนี้ <laughs> เห็นหน้ากับวัวเลยครับ
อย่าเลย
<laughs> เดี๋ยวเพื่อ เอฟ ซี ว่าไอ้ใต้ จังสายันกันเดี๋ยวไอ้ใต้ไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวนี่ไงพี่
ผมทำคลิปจ้างครับแต่ว่าบอดี้จ้างก็ไม่ได้ทำอยู่ว่างนี้
อ๋อ
พ้นก็ตกไม่ได้ไปไหนครับ
ตึง อย่างนึงตึงตึงอ่ะอีพีพีอีพีได้แล้ว
<laughs> โอ้ เอฟ ซี
มัน อีพี
ผมก็ไม่รู้แต่ เอฟ ซี เคย เอฟ ซี คือแฟนคลับเลย
เรื่องนี้เก็บที่อ่ะก็ยิงตึงก็
เจออะไรกันนี่เจอจริงเจออะไรเจอจริง
อ่ะ ก็ยัง
ตื่นนะนี่
อ๋อ
โอ้
แต่ว่า เจ้าของเพลง แกร้องมาไก่จ๋าได้ไหมนะ
โอ้
กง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 นึกได้ถึง
เจอคนตายอยู่
แกไม่ได้อะไรกงแป๊บ
เอามันโนดได้โนดได้เปล่านะ ฟันครับ
จับจับปิดปิด
โอ้อย่าวัวอยู่
จับปิดปิด
จะปรุงมาเลยนะครับวันนี้ทั้งวันเลย
เฮ็ดพวกนี้ อย่าบ้านนู้นน้อยจริงจัง
เออ โอ้เพลงเก่ามาเราไม่ดู
นี่
อืมโอเคนี่ก่อนนั้น